นกกระยางดำ ไม่ใช่นกเลยป๋องกระยางดำ <laughs> อันนี้มาแนวแบบเป็นเอาชื่อเล่นนะมาผสมกับชื่อสัตว์ บางคนก็เป็นเอาชื่อเล่นมาผสมกับที่อยู่ เช่นแบบเต้รามเจ็ดอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ อันนี้ อันนี้รู้ อันนี้เรา อันนี้ อันนี้เดินเป็น เดินเป็น อันนี้ อันนี้ อันนี้เดินเป็น รูป รูปนี้เดินเป็น อ่า เปิดสามเบี้ยก่อนเลย เดี๋ยวนี้เขาจะเดินม้ามา โอ้โห <laughs> มันเดาใจถูกแท้ว่ะเฮ้ย ผมนี่เดาใจถูกว่ะ นัก นักอ่านจิตว่ะ <laughs> เป็นนักอ่านจิตว่ะ <laughs> แต่เขาเดินไวมากนะ อืม เดิน เดินไวแท้ว่ะ อื้อหือ ดูดิ เนี่ยเป้าหมาย คือเป้าหมายคนเรามันชัดเจนไง เป้าหมายคนเรามันชัดเจนมากเลย ว่า ว่าต้องการจะบุกตรงนี้อะไรเนี่ย เป้าหมายโคตรชัดเจนอ่ะ มันชัดเจนขนาดนี้ไหม นี่ ชัดเจนอย่างนี้ก็จับม้าไว้ก่อนนะครับ จับม้าไว้ก่อน มีลุ้นนะเนี่ย ได้ ได้เอาเรือตัดม้าเนี่ยทำไปเล่นเลย โอ้โห ถามจริงเกมนี้ผมต้องเล่นอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ยเกม ต้อง ต้องเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห แต่รูปหมากมันส่งมาแล้วนะ ทีนี้ผมว่าต้อง ต้องส่งบุก บุกซ้ายมือเต็มสตริงอ่ะ อืมนะ ส่งบุกเต็มที่เลยว่ะ คงไม่เอาอะไรแล้วตรงเนี้ย เนี่ย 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 คง คงลุยแบบไม่เอาอะไรแล้วเนี่ย <laughs> คงลุยอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ อืม นี่ อันนี้ผมจะเดินแบบซุยๆไปนะ คือผมว่ามันเป็นรูปหมากที่ความคิดเห็นล้วนอะ <laughs> ต้องซุยๆเดินนะอย่างเดียวอันเนี้ยบอกเลย รูปหมากแบบนี้ เดินแบบปกติบ่ได้ อ๋อ นี่เขาจะกินโคน โคนจะขาด อ๋อ แต่ไม่เป็นไรม้าเราผูกอยู่ไม่ได้ซีเรียส แต่ผมว่าแทงสูงไปก่อนนะ ทำให้รูปหมากเขามัน มันตีบตันก่อน ตีเบี้ยเข้าไปก่อน ทุกครั้งที่เราเวลาเราได้เบี้ย เบี้ยสูงที่มันเป็นเบี้ยสูงถาวรแบบเนี้ยนะ ให้เราแบบทิ่มเบี้ยตรงนี้เผื่อ เผื่อได้ไป ได้ไปทำลายเขาในอนาคตนะ ตานี้เรามีโยกม้าถอยจับเรือ เรือถอยทิ่มเบี้ย แต่ แต่ว่าจริงๆเราสามารถเดินลัดได้เลยนะ ทิ่มเบี้ยลัดลัดไปเลย เนี่ย ทิ่ม ทิ่มเบี้ยไปแบบไม่ ไม่ต้องเกรงใจใคร ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะ เราจะไปแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง แล้วก็เดี๋ยวเม็ดเสยเข้าไปเนี่ย คือลูกหมากมันอยู่ในการคำนวณของเราหมดแล้ว อันนี้น่าจะกินฟรีเปล่า กินฟรีนะ อันนี้กินฟรี อ่าจบ ชัวร์นะครับชนะแน่นอน ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทรงนี้ไม่น่ารอดนะ ถอยม้าก่อนครับเอาฤกษ์เอาชัยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมทิมเบี้ยเป็นเบี้ยคู่นะครับ ถึงแม้ว่าเรามีเรือลำเดียวคือคือวิธีการเล่นน่ะไอ้ลูกหมากแบบเนี้ยเขาเรียกแบบกองทัพมดนะนะ เราต้องพยายามที่จะอุดไม่ให้ไม่ให้เรืออีกฝ่ายเข้าเพราะเราไม่มีเรือ เราไม่มีอะไรเราไม่มีตัวหมากตัวไหนเราก็ต้องพยายามนะ ใช้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะเราไม่มีเรือเราก็ต้องพยายามอุดไม่ให้เขาจะสามารถใช้เรือเข้ามาได้ ซึ่งเราก็เหลือแต่เบี้ยนะมีอยู่แค่นี้มีแต่หัวใจไม่มีอะไร อืมโอนอุดเข้าไปอีกเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กๆลุยเข้าไป <laughs> ตัวเล็กๆเอาตัวเล็กๆลุยเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะลุยไปเนี่ยตัวเล็กๆส่งเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> ส่งหน่วยสอดแนมเข้าไปเรื่อยๆนี่เรือสายลับนี่ลุยไป ลุยไปเรื่อยๆครับอ่าโอเคเขาเขาทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวก็กินก่อนครับ ก็ หงายลุกได้นะเนี่ยตามตามแต้มอ่าหงายลุกตามแต้มนะ ยุก ถ้าแบบนี้ก็กินเบี้ยตรงนี้ก่อน เอาม้ากินแรกไปเลยน่าน่าจะเคลียร์ม้าเข้าไปเลยก่อนนะเคลียร์ม้าไปเลยอ่ะเคลียร์ม้า ล้างม้าไป คือตัวหมากมันจะได้เหลือน้อยๆคือคือตัวหมากเราเยอะเลยพอตัวหมากเราเยอะเออเราก็พยายามเดินให้อีฝ่ายเขาเหลือน้อยๆนะ อุ้ยลุกไป ดีเป๊ะ พอดีเป๊ะ โอเค เกมนี้ก็เจอกับคุณแบงค์นะเซียนหมากท่องนภา ส่วนผมตอนนี้ก็เป็นเทพหมากสิบตำราอยู่นะกำลังตำราที่สิบเอ็ด <laughs> โอ้ แน่เดินเป็นทรงแล้ว อาจจะเดินผมเกมนี้ผมจะเดินแบบแหกทรงหน่อยนี่ เป็นม้าขวาแบบสายแบบโบราณเดินแหกทรงนิดนึง ทิมสามเบี้ยแล้วกันนะครับคือที่ทิมสามเบี้ยว่าต้องการนี่ครับจะจะทำสไลด์ทางโคนตรงนี้นะ อ๋อจะบุกมาอย่างนี้เลยเหรอทุกคน อาจจะต้องทิมเบี้ยบล็อกหน้าขุนหน่อยแล้วทำหน้าไม่ไม่ไหวแล้ว กินนะฮะ โอ้ดูเดือดแท้ ดูเดือดนะครับนี่ เดี๋ยวพี่จะทิมเข้ามาตรงนี้แน่เลยกินก่อนไหมกินกินกินถ้ากินตรงนี้เอาเม็ดกิน กินตรงนี้เอาเบี้ยกิน โอ้ ทำท่าจะไม่ค่อยดีนะ อืม แทงสูงก่อนแล้วกันนะครับ โอ้แทงสูงก็กินเลยไป กินครับ มากันเยอะแยะแท้ ถ้าอย่างนี้กินนะ อย่างนี้ดิวครับ กินอีก ไล่โคนครับ จากนั้นก็น่าจะเอาเรือนะมาวางนะ น่าจะสวยงามตามท้องเรื่อง เรือวางเสร็จ โอ้ นี้เขาจะทำอะไร เขาจะกินเข้ามานู่นนี่นั่น บลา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 ว่ากันไป อืม ผมว่านะ ถ้า ถ้าเป็นผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ อาจจะทิ่มเบี้ยขึ้นไปเลยนะ ก็ no care no สน ไม่สนเลยงั้นนะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดนะครับ ขึ้นไปไล่โคนนะ อีกฝ่ายน่าจะต้องแก้ด้วยการเดินโคนขึ้นมา อันนี้คือเดาๆนะ เดาๆว่า เออ โอเค รูปเกมมันน่าจะออกไปทางโฟลว์แบบนี้นะ ทิ่มเบี้ย ขึ้นโคนมาแบบนี้นี่ไม่มีในตำรานะ <laughs> มาจากไหน ผมว่าเขาเดินผิด เขาคงอยากจะเดินเบี้ยมากกว่า ถ้าเดินเบี้ยเนี่ยเราก็จะเอาโคนอัดเข้าไป อะไรเงี้ย ยอมเสียเม็ดแล้วก็ลุยๆลุ้นๆไป เออ อย่างเงี้ยมันพอเล่นได้ แต่โหอย่างงี้นี่ผมว่าเขาน่าจะเล่นยากมากนะ น่าจะพลาด ยก กิน ถอยมาแค่นี้พอละ ไม่ต้องไปถอยเยอะ <laughs> โอ้โห เดินมาแบบ ตามที่ผมคาดหวังไว้เลยนะเนี่ย อ้าว ขูดมาบล็อกครับ บล็อกแบบนี้ บล็อกกันแบบดื้อๆ ซื่อๆ บื้อๆ ไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาเรือลำนี้ครับมาใช้นะ มากดตรงนี้นะ หรืออาจจะกดตาไหนสัก สักตาหนึ่งเนี่ย สองตาเนี้ย สัก สักที่หนึ่ง อาจจะกดตานี้ขึ้นบุกตานี้ก็ได้แล้วแต่ คือถ้าเขากินมาใช่ไหม สมมุติกินมาเราก็เอาโคนกินนะ ไม่มีอะไรก็อภัย ถ้างี้มาลุก ถอย ผมว่าเอาแบบขั้นต่ำก็น่าจะเรือซ้อนซ้อนเรือไปก่อน อ๋อ เสร็จอย่างนี้เรียบร้อย ยุค
ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม